แล้วจะช่วยผ่าตัดเราด้วยอ่ะ
Hey,
เฮ้ย
got a smoke?
มีบุหรี่ ไหม
I do. The kind you like.
มีสิ เจ้ายี่ห้อ ไหน
Now where's the amber?
อัมพันธ์อยู่ ไหน
Fortunately, it's not on me at the moment.
น่าเสียดาย มันไม่ได้อยู่กับผม ตอนนี้
And you really should be telling me
และ คุณก็ชมผมหน่อยว่า
what a good job I did.
ทำได้ดีมาก
Busted my ass and managed to hide it right before I got caught.
ผมถูก จับ ต้องรีบเอามันไปซ่อนก่อนที่จะโดน
Which
เพราะแบบนั้น ผมถึง
is why I'm still alive.
ยังไม่ตายไงล่ะ
The deal was,
ข้อตกลงเรา
we get you out of here when you deliver the amber.
จับ พานายไปจากที่นี่ เมื่อนายส่งของ
No amber, no protection, Luis.
ไม่มีอำพันธ์ก็ไม่มีการคุ้มครอง
Such a stickler for details, huh, Ada?
ช่าง เป็นคนละเอียดละออ จริงๆเลยนะ
Okay, then.
ถ้างั้นก็
I'll go get it now, how about that?
ผมรีบไปเอามันมาแบบนี้ คนนี้น่าจะเป็นเอดาวองนะคะทุกคน โอเค
And I do have something else I need to get, too.
แล้ว ก็มีอย่างอื่นที่ผมต้องเอามาด้วย อ่ะ มีสายโทรศัพท์เข้ามา
This is Roost. I've got some bad news, Condor One.
นี่คือลูส ฉันมีข่าวร้ายจะแจ้งคอนโดวัน
With the weather like this, the chopper can't make its approach.
สภาพ อากาศแบบนี้เฮลิคอปเตอร์ไม่ สามารถ ลงจอดได้
Can you stand by until it clears?
คุณรอจนกว่าอากาศจะเปิด
Negative. Too dangerous.
ขอ ปฏิเสธ มันอันตรายเกิน
We're gonna get out of here and find someplace safe.
ไป เราจะไป ตรงที่ที่
I'm sorry.
ปลอดภัยขอโทษ
I wish I could do more to help.
ด้วยนะ ฉันน่าจะช่วย อะไรไม่ได้มากกว่านี้
Don't worry about it. We'll swim home if we have to.
ไม่ เป็นไร ต่อให้ว่ายน้ำกลับ บ้านเราก็จะทำถ้ามันจะเป็น
Condor 1, out. Let's go.
ไปกันเถอะ จะเกิดอะไรขึ้นกับฉันงั้นเหรอ
Right now,
ตอนนี้ เราคิด
let's just focus on getting out of here.
แค่เรื่อง ออกจากที่นี่กันเถอะ
Yeah.
หนีไปจากหมู่บ้านนี้ได้ โอเค โอเค ร่วงลงมาแล้ว เก็บ โอเค กระทรวงเวทมนต์อยู่ข้างหน้า มีหีบด้วย เตะก่อนไหม เดี๋ยวค่อยมาเตะก็ได้วะ
Work.
เฮ้ 80,000 ที่รอคอย
Not my place to say, really, but sometimes things are more interesting if you keep a level playing.
อ๋ อ พูดก็พูด เถอะบางครั้ง สูตรระเบิดแสง 3,000 มันผสมระเบิดแสงได้ด้วยนะ
Information is a commodity these days.
เอ
A job well done deserves payment in kind.
นัก ล่าไข่พลอยเป็นคูณ 3
Got a selection of good things on sale, stranger.
เราได้พลอย เพิ่มแล้ว เป็นคูณ 5
We've got company.
เงียบ
Keep moving,
เรามีปัญหาแล้วแหละ
but quietly.
ต้องเงียบนะ
Okay.
โอเค
I'll try.
เราต้องไปปฏิบัติการจิ้มคอคนแรก ไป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 ล็อกคอแทง โอเค เก็บ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป บุษราคำเก็บ ไปไปไป โอเค โอเค เดินข้างบนก็ได้เดินข้างล่างก็ได้เนาะ ไปจ้า ข้างบน มันก็มีกล่องอีกนะ เห็นแล้ว เลียน
We're doing this.
โว้ ป้าเอ้ยมันตีของร้องเปล่า เดี๋ยว มันขึ้นมาแล้วยิงยิง ประชิดตัว
Out of the way.
ยิงยิง แทงคอ ยิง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  ประชิดตัว ว้าย ยิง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  ไปไปไป ไป งั้นแหละอย่างงั้นยิงไปไป ยิงยิงยิงเอ้ย เก็บ โอเค โดดลงล่างก่อนไหมเนี่ย ระวังลีออนต่อไปแอลลี่มา
Ashley!
ไป หนีลีออน โอ้ย ผสมยาก่อนติดแดงแล้ว ฟื้นฟู
I'm out.
ว้าวว้าวแอลลี่ แอลลี่อยู่ข้างบนเหรอ ยิงยิง
Ah.
โอ้ย ยิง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  โอ้ยไฟ แอลลี่อยู่ข้างหน้าเรานะคะทุกคน เก็บเก็บ อ๋อ ยิงยิงประชิดตัวแตะ ยิงยิงไปไป ลมตึงแล้ว เฮ้เก็บ เฮ้ แอลลี่เป็นไงมั่ง
You hurt?
อ่ะ you okay?
I'm okay.
I'm okay. ระวัง แอลลี่ลงมา แอลลี่ลงไม่ได้อะค่ะทุกคนแอลลี่ไม่กล้าโดดอะ เราต้องไป ให้แอลลี่ลงอะ เฮ้ยแป๊บนึง ซัดซัดซัด ไปไป เฮ้เก็บ มันก็ปาระเบิดมา เราต้องไปเอาแอลลี่ลงมาก่อน แอลลี่ไม่กล้าลง ยิงประชิดตัวแตะ
Sorry.
แทงคอ เฮ้ เวนเอ้ย ยิงยิงยิง ประชิดตัวเตะ ยิงยิง ยิงไอ้มาถีบเรา ไอ้บ้ายิง
Ashley!
ไป เอ้ยเก็บได้แล้ว แอลลี่มา โอเคไป โอ้ยระวังเลยแอลลี่ ขอเก็บของแป๊บ โอ้ยมันเผาซะแอลลี่
Ashley!
ไป
You okay?
คุณโอเคไหมฉันไม่เป็นไรโอเคไหม ไปเร็วแอลลี่อุ้ยมันปาไฟมาเรื่อยๆเลยอะ โอ้ยแอลลี่ก็ไม่กล้าฝ่าไฟ เก็บของก่อน โอเคเก็บเก็บเก็บเอ้ยแอลลี่ โอเค แอลลี่มา มันจะถึงแล้วมาเถอะ
Okay.
เร็ว โอเค เราต้องออก ไป
Ashley!
แอลลี่ เราต้องพยุงแอลลี่มาก่อน โอเคไป
Anytime.
ขอบใจนะได้เสมอ ไปเร็ว เราหลุดมาอีกโซนหนึ่งแล้วนะคะทุกคน เราต้องหนีออก นอกหมู่บ้านนี้ให้ได้ เพราะว่าเขาบอกว่าฮอมันในนี้ไม่ได้ สองอันนี้เก็บข้างบน แป๊บนึงนะ เฮ้ยมันจับแอชลี่เหรอ ยิงยิงยิง เคยิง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 โอ้ยบ้าเอ้ย แทงคอได้ นั่นแหละ ไปเก็บ เคแอลลี่รอแป๊บเตะเก็บ
Spread out!
Got it.
เค เข้าใจแล้ว หีบ เปิดได้เก็บ ถ้วยแห่งการชดใช้ ไปกัน เราต้องหาทางให้แอลลี่ไปง่ายๆนะคะทุกคนเพราะว่า บางอย่างแอลลี่ก็โดดไม่ได้อะไรไม่ได้บ้างนะ ตะเกียง ฟึบลงมาเก็บ มันใช่ที่เราต้องเอาไอ้นั่น AVC อะไรไปใส่ปะ เอ้ย นั่นไงมันเจอเราแล้วยิง
Hang on.
เตะรถตึง เก็บ ยิง ไป เตะรถตึง
Out of the way.
เฮ้ ชาร์จแทงคอ นั่นแหละเก็บ กระโปรงเปิดจ้าพึบพับเลยเอ๊ะกระสุน กระสุน บนกอง เก็บ ไปไอ้หีบพวกนี้ก่อน แล้วก็เปิด ได้อะไรเนี่ย รัดเก้าสวยงาม ไป ฟึบแอดลี่ลงได้ไหม แอลลี่ค่อยๆเก่งมาก เก่งมากแอลลี่ เอ๊ะสเปรย์ปฐมพยาบาล ปะ เราเดินดูตรงนี้ก่อนว่ามันจะไปไหนได้บ้าง โอเค มันมาแล้ว เฮ้ยชิบหายแล้ว
Great.
เยี่ยมเลย มันมาคู่เลยจ้า อ่ะมันเอาคันโยกไป
Sorry, didn't realize it was yours.
อีก ไปอยากรู้นะว่าเป็นของแก ปาระเบิดแสงไป ไม่ได้สตัน ประชิดตัวแทงคอไปประชิดตัวแทงคอไปถอย
Come on!
ปาระเบิดแสงไปโอ้ยไม่ได้จังหวะมันไม่ได้ ยิงยิงยิง ระวัง โอ้ยมันจับแอลลี่ ไอ้บ้า ยิงยิงยิง เอ้ยระวัง เอ้ยแอลลี่จะบาดเจ็บแล้วไปซัดเอ้ยระวัง โอ้ย ยิงยิงโอ้ย นัวจริงๆ ปาระเบิดแสงไว้เลย
Close your eyes.
เค ประชิดตัว โอ้ย โอ้ยทำไมฟังเป็นอย่างนี้วะเนี่ย ยิงยิง เตะ ระวังอุ้ยแอลลี่โดนจับอีกแล้วโอ้ยประชิดตัวเตะ โอ้ยเด้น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  พง
Ashley!
ไปยิงยิง
Come on.
โอ้ย ยิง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 L1 ไป เก็บเก็บ แอลลี่ไม่เป็นไรนะโอเค
Anytime.
ลุกขึ้นก่อน โอเคขอเวลาแป๊บยิง เก็บได้คันโยกแล้ว เฮ้ยหนีหนีกันแอลลี่เร็ว เร็วเร็วแอลลี่เร็ว โอ้ยแอลลี่โดนจับอีกแล้ว โอ้ย ไป โอ้ย โอ้ยติดแดงอีกแล้วลีออนสเปรย์ใช้เลย ไป ยิงยิง
Next.
ยิงเดี๋ยวมันก็ตาย ระวัง โอ้ย
Watch out!
ยิง ยิง ยิง
Coming.
โอเคล้มแล้ว ยิง แอลลี่โดนจับอีกแล้วไปยิง โอเคซัดซัดซัด ซัดซัด โอเค ซัด L2 ซัด เออไปโอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ยิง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  อ่ะ โอ้ยหมดแล้วสินะ เก็บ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 แอลลี่ลุก โอเค ไปเก็บ โอเคไปกันดีกว่าแอลลี่มันมาอีกแล้วยิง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 
Okay.
โอเค ยิง เออ ให้มันไหม้อยู่ตัวมันเองนี่แหละ ไปแล้วแอลลี่
Hey.
ได้เร็ว เออ โอเคไปหนี หนีเลยเวลลี่ เดี๋ยวนะเราต้องไปที่เป้าหมายรอง ไปเร็วคือทางนี้นะคะทุกคน ไปได้ไหมวะเนี่ย เออใส่คันโยกตรงนี้แหละ หมุน เร็ว มันมาแล้วลีออนมันมาแล้วระวัง โอ้ยบ้า
Give me space.
อยากตายใช่ไหม
Okay.
เออเก็บ หมุ น
Are you hurt?
หมุนต่อ
No, I'm
คุณบาดเจ็บไหม
okay.
ไม่ ฉันไม่เป็นไรคิดว่านะ
I guess.
You did well back there.
ที่ผ่านมาคุณทำได้ดีดู เหมือนว่าไม่ใช่
Seems this isn't your first time running creeps.
ครั้งแรกที่คุณวิ่งหนีจากพวกคนบ้านะ
I can't tell if that's meant to be a compliment.
ไม่แน่ใจว่าพวกนั้นเป็นคำชมหรือเปล่านะ ไปเร็ว ระเบิดแสงได้หนึ่ง บนโต๊ะก็เก็บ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  เราต้องยิงให้เปิด ถีบได้นี่หว่า ไปแอลลี่หนีวิ่งสิ บอกให้วิ่ง
Calm.
ก็วิ่งสิแอลลี่
One down.
ยิงยิงเออ ยิงยิง ยิงยิง เออ
Don't worry about them.
โอเคไปเร็วแอลลี่ ยิงยิงถังไม่ได้ระเบิดเออ ยิง เคไปแอลลี่เร็ว ระวัง ยิงยิงยิง ประชิดตัวเออไม่ต้องแล้วหนีก่อน ไม่ต้องมาชิดตรงมาชิดตัวไอ้ยมันทำสะพานเราขาดไปแล้วอะ เดี๋ยวยิงถังแดงให้ระเบิดเออ เดี๋ยวนะเดี๋ยว ทางนี้ แอลลี่มาทางนี้เร็ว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 แอลลี่
This way! You okay?
ไม่เป็นไร เร็วฉันติด
We need to go!
ยิง สกัดได้แล้ว
You gotta be kidding.
แอลลี่ ล้อเล่นใช่ไหมอะ ฉันไม่เป็นไรวิ่ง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 เร็วเร็ว โอเค
Close one.
เกือบไปแล้วไง โอ้ไม่ มองด้วยห่างตาด้วยนะนั่นอะ ปะ
You're the one he wants.
หมอนั้นต้องการ ตัวเรา
If we see him again, you run.
ถ้าเราเจอเขาอีกคุณต้องรีบหนีนะ
I'll do my job.
โอเค ผมจะทำหน้าที่ของผม กระทรวงเวทมนต์ก็มาจ้ะ
Oh, break's over, I suppose.
โว้ หมดเวลาพักสักหน่อย
Welcome.
ฟางซื้อปืนมันด้วยเมื่อกี้ เอามาใช้แทนลูกซองนะคะทุกคนน่าจะดีกว่าลูกซองปัจจุบันอะระวังด้วยนะ
Stick close.
อยู่ใกล้ๆไว้ล่ะ โอเคเก็บสมุนไพรสีแดงจ้า ว้าว เราจะเจอโอ้โหไอ้นี่ไงไอ้บิ๊กเบิ้มเลียน ยิงมันไปหนึ่งทีนะคะมันคงไม่ระคายผิวหรอก
Cease your pointless struggling.
เลิกดิ้นรนไร้สาระสักทีจงสละร่างของเจ้าเพื่อ
Abandon your body to the will of our
ประสงค์ ของพระเจ้าเราซะ
You're a shitty missionary.
แกเป็นนัก เทศที่ห่วยแตกมากเลยรู้ตัวไหม
You know that.
Oh, Almighty,
โอ้ พระผู้ ทรงอำนาจจงมอบพลังแก่
grant me the strength to crush your enemies.
ข้า เพื่อทำลายล้างศัตรูของพระองค์
Son of a bitch!
เวนอะไรเอ้ย
Ashley, run!
แอลลี่หนีไป โอเค
Hasta luego.
ไปยิงระเบิดมันไปเลย โอเค พระองค์ขอบคุณสำหรับ พรอันศักดิ์สิทธิ์ โอ้โห
You want to get ugly?
ร่างมันคืออะไรวะเนี่ย
Let's get ugly.
แกชอบความอัปรักษ์ใช่ไหม เอ้ยเอาชนะเมนเซียส ไอ้โดนเปลว อาสองจิ้น ไป เราต้องเติมเลือดก่อนไหมอ่ะเก็บ เลือดเราต้องมาแล้วแหละชั่วโมงเนี้ย ผสม เติม เดี๋ยวตาย ฉันน่าสมเพช ยิงยิงยิง ระวัง น่าหยะแยงมากเลยตัวเนี้ย เก็บหลบเล็ก ทำไงดีวะเนี่ยไอตัวนี้ต้องเจอระเบิดไป ยิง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  จะบอกว่ามันเป็นร่างตะขาบเหรอ โอ้ยชิปเป่ง เลือดก็จะหมดแล้ว ยังไม่ติดแดงนะคะทุกคนปีนขึ้นไปก่อน เก็บ ติดแดงแล้วจ้าเพราะคุณล้นช่อง ผสมกับแดงปันติด เราอยู่ชั้นสองเราน่าจะยิงมันดีกว่าปะหรือปาระเบิดโปเกมอนลงไป ปาไปเลยจ้า ระเบิด ไประเบิดไส้ระเบิดพุงไปเลยสุดแล้วลงมา ปาชิดตัวแทงแทง เราปีนขึ้นไปกัน ปีนขึ้นไปไปไป มียามีกระสุนเก็บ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  โอเค ปาระเบิดใส่มันโอเค โอเค ใส่มันแล้วให้มันสด ได้ ซัดซัดซัด ใส่ทะลักขาดจัดการโว้ไม่แล้ว มันมีคีบเหมือนปูเลยอะเฮ้ยมันเด้งดึงได้อะ โว้ว เหมือนกระสือเลยอะ
Guess your tap dancing days are over.
หมดเวลาของแกแล้ว ก็จริงอะ ไอ้มันจะไหม้เรา ใกล้ถึงเวลาของพระเจ้าแกนั่นแหละไปเฝ้าพระเจ้าหรือพระอินทร์ มันมีระเบิดมันตามมา ชิบเป่งแล้วไง เอ้ยสีเขียวกับสีเขียว ไปใช้ เฮ ไป เฮ ไอ้ระวังมันปามาฟัง ติดแดงแล้ว ชิปเป่งแล้วไง ไฟไหม้รอบตัวเลยจ้า โอ้ย อ่ะมันอยู่นี่ ยิง ยิง ไอ้มันซัดเรา
Hey! Watch where you're swinging those things.
เฮ้ ยิง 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 แล้วก็ยิง ไปไกลแล้วใส่กระสุน
Running out of options, huh?
ยิงเลย ยิงไป โอ้ยเราก็โดนระเบิดหน่อย โอ้ยยาเราไม่มีแล้ว ไอ้ระวังหลบเล็ก หลบ ยิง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 หลบเล็ก ปืนนี้มาเลย คิดว่าพร้อมแล้วแหละปืนเนี้ย ปะ ซื้อมาแล้วต้องได้ใช้วันนี้แหละ
Should have known you were one of the bugs.
ปาไปเลย ไป เตะเก็บ ระวัง อาสองชิมคอ ไป หนีขึ้นไปเลย ไป เราเก็บสมุนไพร เก็บ เก็บ เราเติมเลือดก่อนดีไหม ปาไปโอ้ยติดแดง ชิบเป่ง ปาไป เอา โอ้ยทำไมระเบิดตัวเองวะเนี่ย ไป มันสุดแล้ว ลงมา ไป ประชิดตัวแทงคอ ไป ปาไป เตะเก็บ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  ขึ้น ปุ๊บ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  เก็บ ระเบิดมือ ปาไป ว้าว ระเบิดมีอีกลูกนึงปาไปจ้า โอเค ซัดหัว ไงล่ะตัวขาดสองท่อนแล้ว เอ๊ะ มันฟื้นขึ้นมาได้เหมือนคายจะขาดตัวเองเลย ยาย มา
Guess your tap dancing days are over.
ต้องหลบดีๆนะ เอ๊ะ มันจะคว้าอะไรขึ้นมาเราไม่รู้เลยอ่ะยิงไป ยิงไปยิงยิงยิง ให้มันระเบิดใส่ตัวมันไปแบบเมื่อกี้ใส่กระสุนพร้อม ไป ระวังโอ้ยติดแดง เดี๋ยวเติมเลือดก่อน สีเขียวสีแดงผสมกัน เคประดิษฐ์ ได้แล้วกิน ยิง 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 โอ้ย ไป ปืนใหญ่ต้องเข้าแล้วแหละชั่วโมงเนี้ย หาจังหวะเล็ง เป็นไงล่ะ รวบตึง กระอักกระอ่วนเลยไหมแก เอ๋งเลยเอ๋งเลย ฮะเป็นไงล่ะ เจอ LPG เข้าไปลีออน โอ้เอาไงดีเนี่ย ไป ทุบหน้าต่างไปเลย โอ้ยกลัวก็กลัวห่วงลีออนก็ห่วง ลีออนเร็วเข้าที่นี่ใกล้จะถล่มแล้วลีออน ลีออนเร็ว หนีออกจากโรงฆ่าสัตว์ไปเร็ว ไป
Leon, hurry!
เร็วเข้าลีออนระวังโดดลงมา โอ้ยมันจะถล่มแล้วเป็นไงบ้าง โอ้ย โอเค
You're welcome.
ด้วยความยินดี
Thanks.
ขอบใจนะ ไปกัน เฮ้ย
This fire's bound to catch their attention.
หนีออก จากหมู่บ้าน ไฟนี้ล่อความสนใจ อุ้ยโรงฆ่า สัตว์
Let's keep moving.
มีรูปตาด้วยอ่ะ
Leon, I'm not going to turn into one of them, right?
อยากจะเข้าไปเก็บนะโอ้โหแต่ไฟขนาดนี้อย่าเลยดวงตาของเมนอะไรสักอย่างนึงอ่ะ
I won't let that. I promise.
มันหนีออกมาแล้วอ่ะมันเก็บไม่ได้แน่เลยมันไหม้แล้วอ่ะ โอ้ย ไปเถอะ กระสุนปืนพกกับปืนกลมีเยอะอยู่นะคะทุกคน
Come on.
มาเถอะ
Got it.
เหมือนสะพานมันพับขึ้น มาแล้วก็ปิดอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
What's going on?
Well, at least we don't have to worry about being followed.
งั้นอย่างน้อยก็ไม่ต้องห่วงเรื่องโดนมันตามล่าแล้วแหละมาเถอะ
Come on.